การเปิดฉากหามุมคือการใช้กล้องสำรวจเพื่อหาค่ามุมระหว่างเส้นหนึ่งไปอีกเส้น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการเปิดฉากหามุมในกล้อง Total Station กันค่ะ ซึ่งการเปิดฉากหามุมนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆที่ปุ่มศูนย์เซตค่ะ และกล้องที่เราเลือกมาสาธิตในวันนี้จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS สี่ศูนย์สอง อาร์ ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียวค่ะ การเปิดฉากหามุมคือการใช้กล้องสำรวจเพื่อหาค่ามุมระหว่างเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งพูดง่ายๆ คือ วัดค่ามุมที่เบนออกไปจากเส้นอ้างอิง ว่าเบนไปที่กี่องศานั่นเองค่ะ การเปิดฉากหามุมมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะทำการเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้ให้กลายเป็นศูนย์นะคะ โดยการกดปุ่มศูนย์เซตนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะจำนวน หนึ่ง ครั้ง กด Yes ที่ เอฟ สาม นะคะ ค่าองศาแนวราบตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการเปิดฉากหามุมกันนะคะ เช่นเราจะทำการเปิดที่ เก้าสิบ องศานะคะ ไปทางซ้าย ให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยัง เก้าสิบ องศานะคะ เมื่อได้มุมใกล้เคียง เก้าสิบ องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้ปุ่มปรับละเอียดแนวราบนะคะทำการหมุนนะคะ ไปยังมุม เก้าสิบ องศาโดยตรงค่ะ เราก็จะได้มุม เก้าสิบ องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราทำการเปลี่ยนหน้าซ้ายหรือขวานะคะ ให้มาที่เพจที่ สาม นะคะ จากนั้นนะคะจะเจอกับ R slash L นะคะ ถ้า R นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าซ้ายนะคะ ถ้า L นะคะ กดที่ เอฟ สอง นะคะ ก็จะเป็นด้านขวาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นค่ะ ค่ะจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการเปิดฉากหามุมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลองสองปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ